สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk to Life พื้นที่เล็กๆ ที่จะค่อยๆ พูดคุยกับใจตัวเอง วันนี้ผมมีคำหนึ่งที่อยากชวนคุณฟัง ยิ้มให้ทุกปัญหา แล้วเรื่องหมาๆจะผ่านไป ฟังดูเหมือนเล่นๆ แต่ในวันที่อะไรๆมันก็ไม่เป็นใจ บางทีรอยยิ้มเนี่ยแหละ คือเครื่องมือเดียวที่ยังอยู่กับเรา ปัญหาชีวิตมันมาแน่ แต่เรายิ้มใส่มันได้ ชีวิตไม่ได้ใจดีกับเราตลอดเวลา รถติด งานล้น เจ้านายดุ คนรักงอน มันมีปัญหาอยู่ตลอดแหละ แต่ถ้าเราหน้าบึ้งใส่มันทุกครั้ง เราจะเหนื่อยกว่าสถานการณ์จริง ลองยิ้มให้มันบ้าง ไม่ใช่เพราะมันตลก แต่เพราะเรารู้ว่ามันไม่ถาวร เรื่องใหญ่วันนี้ อาจกลายเป็นเรื่องเล่าในวงข้าววันหน้า คิดดีๆ หลายปัญหาที่เราเครียดมากๆเมื่อปีก่อน ตอนนี้เรานึกย้อนกลับไป ยังแอบขำตัวเองอยู่เลยใช่ไหม เพราะชีวิตคือแบบนี้ เรื่องหมาๆในวันนี้อาจกลายเป็นมุกฮาในอีกไม่นาน ถ้าเรายังเดินต่อและผ่านมันไปได้ รอยยิ้มคือพลังใจเงียบๆที่ประหยัดพลังงานกว่าการเครียด การเครียดทำให้เราเหนื่อยทั้งกายและใจ แต่การยิ้ม แม้ในวันที่ไม่อยากยิ้ม มันเหมือนรีเซ็ตใจสั้นๆ ไม่ต้องแกล้ง happy แต่ลองฝึกใจเย็นผ่านรอยยิ้มเบาๆ มันช่วยลดแรงกระแทกของปัญหาได้จริงๆ เรื่องหมาๆจะผ่านไปเสมอ ถ้าเราไม่เห่าใส่มันกลับ หลายปัญหายิ่งเราไปตอบโต้ กลับยิ่งบานปลาย แต่ถ้าเราหยุดตั้งสติ ยิ้มและเดินต่อ สุดท้ายเรื่องนั้นมันก็แค่ หมาเห่าใบตองแห้ง ชีวิตไม่จำเป็นต้องจริงจังทุกนาที ในวันที่อะไรๆก็ไม่เป็นไปตามแผน ลองหยุด หายใจ ยิ้มให้กับความวุ่นวายตรงหน้า บอกตัวเองว่า มันก็แค่เรื่องหมาหมา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป บางครั้ง การไม่คิดมากเกินไป คือทางลัดของความสุขแบบง่ายที่สุดแล้ว ขอบคุณที่รับฟัง Talk to Life ในวันนี้ครับ ขอให้คุณเจอเรื่องหมาหมาน้อยลง และเจอเรื่องหมาน่ารักมากขึ้น แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมยิ้มให้ชีวิตนะครับ สวัสดีครับ